สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของรถสองแถวสายสีเหลืองนะคะ หลังจากที่กลุ่มพวกเรานะคะได้ไปสำรวจเกี่ยวกับปัญหาการเดินรถของรถสองแถวสายสีเหลืองนะคะเราก็ได้ปัญหาหลักๆของการเดินรถสายสีเหลืองมานะคะ นั่นก็คือไม่รู้เวลาที่แน่ชัดนะคะว่ารถวิ่งห่างกันกี่นาทีนะคะ ไม่รู้เส้นทางการเดินรถนะคะ ว่ารถสายสีเหลืองนั้นนะคะ ผ่านไปจุดตรงไหนบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าเวลาเริ่มออกรถเช้าที่สุดคือเวลากี่โมง และสิ้นสุดคือเวลากี่โมงนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในแต่ละวันนะคะ มีรถวิ่งกี่รอบต่อวันนะคะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้ทราบเวลาการเดินรถได้แน่ชัด สอง เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสาร สาม เพื่อให้ผู้โดยสารรับรู้เส้นทางการเดินรถของรถสองแถวสีเหลือง สี่ เพื่อความสะดวกสบายของคนขับรถค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนการค้นหาข้อมูลนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดหัวข้อของข้อมูลที่เราสนใจที่จะหาค่ะ สอง ค้นคว้าหาข้อมูลและสอบถาม สาม เตรียมอุปกรณ์ในการบันทึกข้อมูล เช่น โทรศัพท์มือถือ ปากกา และสมุด เป็นต้นค่ะ สี่ รวบรวมข้อมูลจากการสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถาม และลงพื้นที่สำรวจค่ะ ห้า นำข้อมูลที่ได้ใส่แอป Canva เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูล หก ทำแบบสอบถามและดูเวลารถสองแถวใน คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ใช้รถสองแถวสามารถรู้เวลาของรถและสามารถระบุเป้าหมายที่จะลงจอดได้ เจ็ด พิจารณาข้อมูลและสรุปผล นำข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาเปรียบเทียบกันและสรุปผล
ค่ะ หัวข้อต่อไปจะเป็นเครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ อันดับแรกจะเป็น คิว อาร์ Code ค่ะ โดยผู้โดยสารสแกน คิว อาร์ Code ณ ป้ายรถหรือจุดที่ผู้โดยสารรอรถเพื่อเข้าไปยังหน้า Google Form ค่ะ หน้า Google Form นะคะ หลังจากสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามายังหน้า Google Form ดังนี้ค่ะ
อันนี้คือหน้าตา คิว อาร์ Code ของเรานะคะ เราก็มาสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดเข้าลิงก์ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มากดถัดไป แล้วเราก็อ่านดูว่าเส้นทางการเดินรถมาจากไหนไปไหน แล้วก็ดูเวลาในการเดินรถ จุดขึ้นรถก็คือจุดที่เราจะขึ้นเลยนะคะ เราจะขึ้นหน้าป้าย เวลาก็คือแล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราแบบจะขึ้นเวลาไหน อันนี้ขึ้นเวลาเก้าโมง แล้วก็กดส่ง ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
โดย Google Form นะคะจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเดินรถ เวลาในการเดินรถ และให้ผู้โดยสารกรอกข้อมูลจุดขึ้นรถ จุดผู้โดยสารรอรถค่ะ และเวลาในการขึ้นรถนะคะ กดส่งเพื่อแจ้งให้คนขับทราบถึงตำแหน่งและเวลาในการรอรถของผู้โดยสารค่ะ หลังจากขึ้นรถนะคะ ผู้โดยสารจะต้องสแกน คิว อาร์ Code บนรถ เพื่อเข้า Google Form ชำระเงินและเลือกจุดลงรถค่ะ หลังจากสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามายังหน้า Google Form ดังนี้ค่ะ บนรถจะมี คิว อาร์ Code ในการชำระเงิน โดยให้ผู้โดยสารเข้าแอป Mobile Banking ค่ะ เพื่อสแกน คิว อาร์ Code ชำระค่าโดยสาร จากนั้นกลับไปที่หน้าของ Google Form ค่ะ ให้ผู้โดยสารอัปโหลดรูปภาพหลักฐานการโอนลงในแบบฟอร์ม และกรอกข้อมูลจุดลงรถ จุดที่ผู้โดยสารต้องการลงจากรถค่ะ แล้วกดส่งเพื่อให้คนขับทราบถึงจุดที่จะลงและแจ้งการชำระเงินได้เลยค่ะ
รถนะคะ เราก็ต้องมาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะจ่ายเงินนะคะ เราจะเข้ามาหน้านี้นะคะ แล้วเราก็กดถัดไป แล้วเราก็เลือกจุดลงรถนะคะ ว่าเราจะลงจุดไหน เราจะไปลงที่เสริมไทยนะคะ ค่าโดยสารนะคะ จะมีค่าโดยสาร สิบ บาทตลอดเส้นทางนะคะ พอเราเข้าหน้านี้แล้วนะคะ เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินอยู่ภายในตัวรถได้เลยค่ะ มันจะมี คิว อาร์ Code ติดอยู่ค่ะ เราสแกนเสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็อัปโหลดไฟล์เลยค่ะ พอเราอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดส่งได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
สำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง รู้เวลาเข้าออกรถอย่างแน่ชัด สอง รู้เส้นทางการเดินรถอย่างชัดเจน สาม รู้เวลารถออกทุกๆกี่นาที สี่ มีความสะดวกสบายในการใช้บริการรถสองแถว และ ห้า สามารถจัดการปัญหาการจ่ายเงินได้
ขอขอบพระคุณผู้ให้ข้อมูล นายจำนง ชัยเรศ คนขับรถประจำรถสองแถวสีเหลืองค่ะ